บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านขนาดหกคูณเจ็ดเมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องโถงกันค่ะ บ้านทรงมาลิลา บันไดบ้านสามขั้นพร้อมประตูกันสุนัข ระเบียงหน้าบ้านขนาดสามคูณสองเมตร มีที่นั่งไว้นั่งเล่นด้วยค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ห้องโถงขนาดสามคูณห้าเมตร พื้นขัดแต่งลงสีลงเงาสวยแบบนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งขนาดสามคูณสามจุดห้าเมตร ผนังภายในกรุด้วยไม้แท้ ฝ้าหลุมสองชั้น พื้นบ้านขัดแต่งเงาสวยวิ่งแบบนี้เลยค่ะ ไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ ห้องนอนที่สองขนาดสามคูณสามจุดห้าเมตรเช่นเดียวกัน ผนังภายในกรุด้วยไม้ ฝ้าหลุมสองชั้นค่ะ หน้าต่างกระจกบานบันไดลิง มีช่องเซอร์วิสให้หนึ่งช่อง ทางร้านจะเดินสายไฟเอาไว้ให้ตามตำแหน่งต่างๆของตัวบ้านค่ะ ประตูออกหลังบ้านสำหรับต่อเติมห้องน้ำห้องครัว ผนังภายนอกและภายในกรุปิดมิดชิดติดแอร์ได้สบายไม่มีรั่วไหลค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์